สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกทุกท่านเนาะครับ หรือว่าสวัสดีไปยัง เอฟ ซี สมบัติ ดั้มซิ่งครับผม เอาวันนี้ ผมสิพามาเบิง รถอีแต๊กแต๊กนะครับ บ้านเฮาเอิ้น อีแต๊กแต๊กเนาะครับ รถไถนาเดินตามเนาะครับ ของจ้าลอยครับ เพิ่นไถรอบสองครับ รอบแรกนี่เพิ่นเอารถอีสมเฮาไถครับ รอบสองเพิ่นเลยเอา รถไถเดินตามเฮาเนาะครับ มาพ่วนอีกรอบนึงครับ ตากแดดอีกจักสองสามมือเนาะครับเพิ่นก็สิว่าน ของจ้าลอยบ้านบะโคครับ หน้าพ่อใหญ่เสา ประหยัด ค่าใช้จ่ายไปอีก หลายบาทครับ เปิดหน้าแรกเขาก็เอาอีสมไถซะ พี่น้อง รอบสองก็ ใส่อีแตกแตก หรือว่ารถไถหน้าบ้านเฮาเนาะครับมาพ่วนเป็นรอบที่สองครับ แล้วจัง ว่านครับเอาอีสมมาปั่น นะครับ สิได้งามก็กันพี่น้อง ตรงนี้เพิ่นไถมานี่โอ้ดินเพิ่นนวลดีครับ รอบที่สอง ช่วงนี้ฝนจะ เริ่มห่างๆพี่น้อง หยุดมาได้สองสองสามมือเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้วันที่ยี่สิบเก้า วันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคม พี่น้อง ผมก็วานมานี่ครับ สิบห้าไร่เนาะครับนี่ใกล้ๆกันนี่แหละพี่น้องกับ ของจ้าลอยนี่ คุณค่าของอีแต๊กมากมายครับสำหรับรถไถนาเดินตามบ้านเฮานี่ประโยชน์หลาย ใส่ได้ทุกงานครับสำหรับ รถอีแท็กเฮานี่ สารพัดสิเอาไปใส่งานพี่น้อง อันนี้เป็นคูโบต้าครับ คูโบต้า เก้าสิบห้านะครับ ดินเพิ่นนวลดีเด้พี่น้องเบิ่งแน่พุ่นไถขึ้นนวลอุบหุบพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังซี่เด้อพี่น้องมันจังประหยัดค่าใช้จ่ายเฮา เอาอีสมไถแล้วเอาอีแตกเฮาพ่วนบาท อ๋อ <laughs> เมื่อย <laughs> สมัยแต่กี้เฮาก็มีแต่ รถอีแตกๆเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เอากันว่าสันครับ ย่างไหลก็เมื่อยครับผม อ่า อันนี้เป็นยันมาครับ ยันม่าสิบเอ็ดแรงพี่น้อง อ่า พ่อใหญ่ไม่ ขันทองคำ
มาครับยันม่า
ยันม่าครับสิบเอ็ดแรงครับนี่ คูโบต้าครับ ยันม่าครับมานี่ อันนี้เป็นยันม่าของ ป่าไม้ครับ เจอกับคูโบต้า ของจ้าลอยนะครับพี่น้อง ไถเที่ยวแรกพี่น้อง
ไอ้คนย้อนยุคนะครับ เพราะว่าย้อนยุคไว้มาอนุรักษ์
<laughs>
อนุรักษ์ของเดิมไว้ ย่านเล็กน้อยไว้เห็น
อนุรักษ์ อนุรักษ์ของเดิมมาสั่นเพิ่นว่า ย่านเด็กน้อยบ่ฮู้จักเนาะพี่น้อง ย่านเด็กน้อยบ่ฮู้จักรถอีแตกแตก นะครับ สิบเอ็ดแรงครับนี่ แต่ก่อนเพิ่นปลูกกัน หญ้าครับนี่ บัดนี้เพิ่นไถทิมครับ สิปลูกหญ้าไหมครับนี่ ปลูกหญ้าให้งัวครับ ป่าไม้ บ้านบาโคครับ เอา เอา
รุ่นเก่า
ก็ไถง่ายครับฝน
รุ่นอนุรักษ์รุ่นอนุรักษ์
ดินกำลังซุ่มๆเนาะพี่น้อง สมัยตะกี้เฮาก็ใส่อันนี้แหละครับ ยันม่านะครับ
แรงไม่ตกยันม่า
สิบเอ็ดแรง บ่ใคร มีผู้จับผู้บายเท่าใดเนาะพี่น้องเพราะมันเมื่อยครับ บ้านเฮาก็นิยมใส่อีสมกัน ก็มีเป็นบางคนเนาะครับ ที่เพิ่นยังใส่อีแตกอยู่ เมื่อนี้เป็นยันม่าครับสิบเอ็ดแรงครับเจ้าคูโบต้าเก้าสิบห้า เมื่อนี้ก็ได้นำมาฝากพี่ฝากน้องครับ ก็ได้ขึ้นฮอดขึ้นถึงกันเนาะครับสำหรับรถอีแท็กนี่ สมัยแต่กี้ก็โอ้สุดยอดคือกันล่ะครับ รถไถเดินตามบ่ใครได้เบิ่งได้เห็นกันเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็มีกันอยู่สู่เฮียน ตามที่เบิ่งเบิ่งเนาะครับ สำหรับรถอีแต๊กแต๊กรถไถเดินตามบ้านเฮานี่ แต่ว่าก็ บ่ใครได้ใส่ออกมาไถให้ไถนา ส่วนมากก็สิใส่รถ อีสมเฮาเนาะครับ ไถ อันนี้เป็นหางของทะเลทองครับ สมัยแต่กี้เฮาก็ใส่อันนี้ละเนาะพี่น้อง ยุคกลางๆ ช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบ สามสิบ ห้าเฮามาหาสี่สิบเฮานี่พี่น้อง ใส่กันหลายเนาะครับสำหรับอีแท็กนี่ ผู้เพิ่นใส่ซุมือเพิ่นก็ว่าบ่เมื่อยเด้พี่น้อง จังจ้าลอยเพิ่นก็ว่า ผมไถซุมือบ่บ่เท่าใดว่าซั่นนะครับ แต่ว่าจับใหม่ๆนี่อยากเมื่อยจักหน่อย มื้อนี้ก็เจ็บ มาฝากพี่ฝากน้องครับ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแบบ สมัย ก่อนๆเฮาเนาะครับ หลังจากที่ใส่งัวใส่ควายไถกันมาแล้วก็มาใส่รถอีแต๊กเนาะพี่น้อง แล้วก็มาเป็นรถไถใหญ่รถอีสม อีเขียวอีแหล่เนี่ยแหละพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวนี้อีแต๊กเฮาก็ยังมีคนใส่อยู่หลายอยู่พี่น้องตามที่ ผมเบิ่งเนาะครับเพิ่นก็ยังใส่ไถกันก็มี ผู้ลางคนเพิ่นก็ จ้างไถรอบแรกรอบสองเพิ่นก็เอาอีแต๊กพ่วนเอา เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องเพียงส่ำนี้แหละพี่น้อง คลิปหน้าจัง พ้อกันใหม่เนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดอันใดก็ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาพี่น้อง ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี มีเงินทองเต็มกระเป๋าสู่ผู้สู่คนครับ สวัสดีครับ